บอกตามตรงว่าโยก เจอลิฟต์ทุกครั้งกูไม่เคยจะไว้ใจได้แล้วพี่ชอตไม่บอกด้วยว่าลิฟต์จะขึ้นไปสูงแค่ไหน ในใจคิดว่ากูขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟข้างบนนู้นละ ค่อยๆขึ้นไปโอ้โหโยกโยกเหมือนกันนะ
นิดนึงนิดนึงแต่เขาอยากได้เป็นแบบคู่กันแบบเหมือน10 กว่าปีที่แล้วไงที่แบบหลังชนกันแล้วก็เป็นขึ้นไปอย่างนี้
18 ปีจ้ะถ้าพูดให้เคลียร์ บทเพลงนี้18 ปีแล้วไม่น่าเชื่อนะโอ้โห เป็นคู่จิ้นแห่งนรกภูมิ ตั้งแต่ในช่วงเวลาที่เราเจอกันในช่วงเวลานั้น ยาวนานมาก
ยาวนานมาก ไม่จริงๆนะตอนนั้นอ่ะไม่คิดเลยว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่ค่อนข้างแบบ ร้องยากความหมายเข้าใจยาก ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอสายน้ำจันอะไรใดๆคือมันคืออะไรปรากฏว่ามันกลายเป็นเพลงที่เหมือนแบบคนเกินครึ่งประเทศร้องได้ตอนนั้นคือแบบ ดีใจมากไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอดาป๊อป
เราอย่าไปถ่อมตัวแล้วเกินครึ่งประเทศทั้งประเทศ ทั้งประเทศ ประสาทตาควายตาเหมือนผมร้องได้ทุกคนจริงๆเราเคไปเลยเรา20 ปีแล้วเรารุ่นใหญ่แล้วเราก็พูดไป
ได้แล้วใช่ไหม
ได้เลยแหม วันนี้ดีใจมากที่คุณเชิญผมมานะ
อ่าฮะ
มีความสุขมากเลยได้มีโอกาสเห็นแฟนของดา
ใช่แต่ตอนนั้นเนี่ยคืองงมากวันนี้เราเชิญป๊อปมาแต่วันนั้นทำไมป๊อปไม่เชิญดาไปงานแต่งป๊อป
เอางี้กูเชิญเลยนะ เจอเป็นงานศพกูเลย ถ้าเล่นกันขนาดนี้ ดา
อะ
คืองานแต่งเธอฉันก็ไป
เออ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 ไปไป
งานวันเกิดครบรอบ1 ขวบของลูกฉันก็ไป
เออเออไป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 
จะไปเสมอ
โอเคโอเคโอเค
นี่คือผู้หญิงที่อยู่ในหัวจิตหัวใจของฉันว่าถ้ามีโอกาสที่จะ ทุกคน
คือถ้าไม่ได้มีเดนิสก็คือแต่งกับป๊อปไปแล้วอะค่ะทุกคน
จะมีสักกี่คนที่มือก็ไกวดาบก็แกว่ง ทำทุกอย่างนะ เป็นคนที่ออกมาร้องเพลงเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นซูเปอร์สตาร์ ทำงานทุกอย่างนะครับ น้องเจนนี่นะครับได้หมดถ้าสดชื่น ทำทุกอย่างมีลูก2 คนเหมือนกันด้วย
ครับ
เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยครั้งคือทุกคนอาจจะไม่รู้ครับ18 ปีเราร้องเพลงมาด้วยกันแล้วแต่เรามี อีกครั้งหนึ่งที่เดินทางมาว่ามันห่างหายประมาณ16 ปีแล้วผมก็รู้สึกว่าเราห่างหายจากกันไปนานเกินไป ทางแกรมมี่ถามผมว่าแบบ คุณอยากมีอัลบั้มใหม่อยากมีใครมา featuring ไหม ผมบอกว่าถ้าไม่ได้ผู้หญิงคนนี้ผมจะไม่มีใคร featuring ในอัลบั้มผมทั้งนั้น